18 เมษายนก็จะกลับมาแข่งขันกันวันที่ 7 เมษายนจะมีการพูดคุยถึงความพร้อมกับการกลับมาเตะอีกครั้งนึงครับ ได้ไม่ได้ก็คงอีกเรื่องนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยว 7 เมษายนยังมีเวลาอีกประมาณสัก เกือบๆนะครับสัปดาห์นึงได้นะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงได้พลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลครับก็พูดถึงแนวทางล่าสุดว่าลีกทุกระดับสมาคมมีการจัดประชุมอีกครั้งนะครับ 7 เมษายนนี้เพื่อแจ้งให้กับสภากรรมการได้รับทราบในการหาแนวทางเพื่อนำข้อมูลไปชี้แจงให้กับรัฐบาลครับรวมถึงส่วนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคระบาดอีกครั้งยังจะได้มีการส่งหนังสือไปถึงผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องด้วยครับรวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดให้รับทราบเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะกลับมาแข่งแล้วก็หากว่าสถานการณ์ของโควิดเนี่ยยังเลวร้ายไปกว่านี้สมาคมมั่นใจว่าการแข่งขันลีกอาชีพจะกลับมาแข่งอีกครั้งเนี่ยนะครับ 18 เมษายนนี้อย่างแน่นอนครับยืนยันแบบนี้ก่อนนะครับโดยจะไม่เปิดให้แฟนบอลหรือผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปในสนามครับต้องมีการประเมินกันแบบวันต่อวันด้วยนะครับแต่หากไม่สามารถกลับมาแข่งได้จริงๆสมาคมก็มีแผนสำรองที่วางไว้แล้วเป็นลำดับขั้นและยืนยันว่ายังไม่มีการยกเลิกการแข่งขันรายการฟุตบอลถ้วยทั้ง2รายการในขณะนี้ด้วยครับ สมาคมก็ยังได้มีการจัดประชุมออนไลน์ด้วยนะครับตามนโยบาย Work from Home เพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในเวลานี้ซึ่งการประชุมระยะแรกเนี่ยนะครับจะทดลองไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนมีนาคมครับ ไปยินดีกับสารัช อยู่เย็นกันหน่อยครับเจ้าตังนักฟุตบอลทีมชาติไทยของเมืองทองยูไนเต็ดก็มีการโพสต์ IG ส่วนตัวเป็นรูปอัลตราซาวน์นะครับ ครรภ์ของแฟนสาวแล้วก็มีแคปชั่นนะครับว่า 11 สัปดาห์กับอีก 6 วันนะครับซึ่งถือเป็นการประกาศข่าวดีว่าเป็นคุณพ่อมือใหม่ป้ายแดงของเมืองไทยอีกหนึ่งคนแล้วครับหลังจากโพสต์ IG ก็มีเหล่าบรรดานักฟุตบอลเข้าร่วมแสดงความยินดีกันนะครับทั้งกวินชนาทิพย์ชาริลชัปปุยแล้วก็รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันมือหนึ่งของไทยด้วยครับ